ป๊าด โรงทานนี่ยังมา คนยังมาหลายคักแท้พี่น้องนี่นะ โรงทานนี่ยัง โรงทานนี่ยังหนู หนู โรงทานอะไรหนู <laughs> โอ้ วันนี้โรงทานไอติมด้วยครับ โรงทานไอติมนี่นะ มีคนมาทาน เราก็มาจัดการให้นี่นะ คุณนะ คนต่อแถวอะ มาโรงทานทางพี้ มาเบิ่งโรงทานทางพี้ ให้ไปถ่ายแน่ ให้ไปถ่ายแน่ โอ้ย ถ่ายนะครับ โรงทานนี่ยังครับ ในโรงทานเนี่ย
เซียงอึ่งเนี่ยมันอยากออกของเซียงอึ่ง
<laughs> ชาวตลาดโต้รุ่งบอกครับนี่นะ
อันนี้ก็อยากออก
โอ้
แฟนคลับนะคะเซียงอึ่ง
<laughs> น้ำมวนแต่ตลาดโต้รุ่งแม่ค้ามาเองเลยนะครับผม โต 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 เอายังมาเนี่ยนะครับ โต้รุ่งนะ ตำบักหุ่ง
หมดแล้ว ไก่ทอด ส้มตำ ข้าวเหนียว
โอ้ มาหมดแล้วเหรอครับนี่นะ
หมดแล้ว
โอ้ย มาบ่ทันพี่น้อง ไก่ทอดต้ม มาตี 4 โอ้ย อยู่ตลาดนั้นขายดี คืนนี้คือสิรวยเนาะ แต่ครบๆ
เนี่ย มื้อนี้มาตำแจกแบบนี้ละ มื้อนี้ให้มันได้ขายดีคือแบบนี้เด้อ
ให้ขายดีคือจังนี้เด้อพี่น้องเด้อ แม่ค้า
โต้รุ่งนะให้ได้ขายดีคือแบบนี้เลย
สาธุ ขายดีเป็นเทน้ำเทท่าคือจังมาโรงทานนี่เด้อ <laughs> ม่วน ม่วนคักเนาะ มาทานนี่ม่วนคักเนาะ ขายของอยู่ตลาดม่วนคืนนี้วันนี้นะ <laughs> โอ้ย เพิ่นเอามาต้องหลายอย่าง จะได้มาทายบ่ทันพี่น้อง สิ่งที่หมดไปแล้วคืออะไรบ้างนะครับผม
ไก่ทอด
ไก่ทอดหมดแล้ว
อยู่ ไก่ทอดข้าวเหนียวจัดเป็นเซตไว้ค่ะ โอ้ แจกทีเดียวครบ
โอ้ มีไก่ทอด มีข้าวเหนียว มีอะไรอีกครับผม
มีขนม มีน้ำส้ม
มีขนมน้ำส้ม โอ้ นี่ที่ทำเป็นเซต เป็นเซตนี่ติ ครับผม เดี๋ยวเราไปดูข้างใน แล้วก็ไปดูอีกเจ้าหนึ่งอยู่มุมนู้นครับผม เข้าไปเบิ่งครับ ครับ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งครับ เดี๋ยวเข้าไปข้างในครับผม อันนี้เจ้านี้มาแต่ไหนเนาะ สวัสดีครับ ขออนุญาต อันนี้ท่าแพเหรอครับผม
อ๋อ ป้าแดง ป้าหยองตำ
โอ้ ทีมงานป้าแดงป้าหยองใช่ไหมครับผม
ป้าแดงป้าอะไร ป้าข้างหลังนะ ท่าแพวัดชลประทานน่ะ
ข้าวทอดเหรอครับผม
ค่ะ ข้าวทอด ข้าวจี่ทอด
โอ้ ทอดสดๆ ใหม่ๆ เลย
จ้ะ
โอ้ เข้าไปดูข้างในก่อนนี่นะ คุณนะ ปั่นอยู่นี่ ทอดอยู่นี่ โอ้ สวัสดีครับป้าหยอง สวัสดีครับ โอ้ ป้าหยอง มาเองเลยนะครับ ลงมือเอง ทอดเองเลยนะครับผม ข้าวทอดป้าหยองบ้านท่าแพครับ แซ่บก่อ แซ่บก่อนี่นะ อันนี้สิยกขึ้นเป็นพับ เป็นบาดๆ ดีครับผม โอ้ย ล้มใส่น้ำมันซะเนาะ ล้มใส่น้ำมันซะเนาะ <laughs> เพิ่นว่าจั่งใดก็ ว่าจั่งใดก็ครับพระ
ชลประทานจ้า ที่ว่ามาทอดข้าวจี่นั่นเนี่ย สมทบทุนสมทบอะไร
โอ้ ชาวชลประทานสมทบทุนในการทำบุญครั้งนี้ ครับ สาธุครับ สาธุ
ป้าว่าถ้าเหลือเนี่ยไปถวาย อันไปให้ที่ว่าพระนั่น ที่เหลือโรงทานป้ายังมีปัจจัยนะ ป้าสิเอานั้นให้
อ๋อ ที่เหลือจากโรงทาน ปัจจัยจะเอาไปไหนนะครับป้า
ให้ทานที่ว่าอันโรงพยาบาลเพิ่นมาพาดแล้วให้ค่ารถค่าลาเพิ่นมาบ้านนะ
โอ้ ถวายให้กับอันมูลนิธิสงฆ์นั่นติครับผม โอ้ ครับ ครับ ครับ
เดี๋ยวไปอย่างนั้นก็รวบรวมได้ 1,000 กว่าบาท
ครับ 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 สาธุครับพ่อ สาธุครับ สาธุครับผม ครับผม เนี่ย ซอกมาเบิ่งทางในก่อน มาเบิ่งทางในก่อน โอ้ พุ้นนะ พุ้นนะ โอ้ กล่องโฟมบักใหญ่ น้ำส้ม พี่น้อง น้ำส้ม จากตลาดโต้รุ่งครับผม ไก่ทอดเพิ่นเสี่ยงไว้อยู่ ไก่ทอดเสี่ยงไว้อยู่ <laughs> โอ้ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ พุ้นนะ โอ้ ได้กินพร้อม สาธุครับ สาธุครับ โอ้ ไปเบิ่งท่าตำบักหุ่งเนี่ย คือคุกเข่าใส่คักแท้ว่าเฮ้ย <laughs> คุกเข่าแบบนี้ได้ท่าตำบักหุ่งนะ โอ้ มันครกใหญ่เนาะ สุดยอดครับ สาธุ มีแต่แนวใหญ่ๆ เนาะ โต้รุ่งนะเนาะ
จ้า มีแต่แนวใหญ่
สาธุครับ สาธุ ไอติมนี่ก็ของชลประทานเพิ่นเหมาครับ นักเรียนช่างชลประทานช่วยสมทบทุน นอกจากข้าวทอดแล้วไอติมพร้อม เพิ่นเหมาทั่งเท่าใดครับมื้อนี้นะ เพิ่นเหมาเท่าไหร่ครับพี่
เล็กครับ เหมาชุดเล็ก
ชุดเล็ก
พร้อมสะใภ้ พร้อมสะใภ้ชลประทาน
โอ้ ชลประทานพร้อมสะใภ้ชลประทานนะครับนี่นะ เพิ่นมาทำบุญไอติม แล้วก็ข้าวทอดนะครับผม
ข้าวทอด เอาค่ะ
โอเคครับ สาธุครับ สาธุ <laughs> สาธุครับ